ครับ สวัสดีครับ เราก็มาต่อกันเลยนะครับสำหรับวันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง I O port นะครับ I ก็ input นะครับ ย่อมาจาก input O ก็ย่อมาจาก output นะครับ คือการการรับเข้าแล้วก็การส่งออกนะครับ นั่นมันจะอยู่ในส่วนของ I O port นะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของอตัวนี้ก่อนนะครับ output Digital Output ที่เราต่อวงจรกันไว้แล้วที่ขามี แอล อี ดี สาม ตัวนะครับ ที่ขา ดี ห้า ดี หก ดี เจ็ด นะครับ แล้วก็จะมาเขียนโปรแกรมกัน เพื่อที่จะให้ แอล อี ดี สาม ดวงนี้แสดงผลนะครับหนังสืออ้างอิงก็เปิดหน้า ห้าสิบเก้า นะครับ หน้า ห้าสิบเก้า ครับสามารถอ่านได้ที่หน้า ห้าสิบเก้า นะ หลักๆใจความก็เป็นคำสั่ง pin mode นะครับ pin mode แล้วก็ใส่ขาเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้ระบุว่าเป็น output หรือเป็น input นะครับ ในในที่ void setup นะครับสำหรับตัว setup ข้างบนตรงนี้ เราจะใช้เป็นตัวแปรอย่างนี้ก็ได้เนี่ย int แอล อี ดี pin แล้วก็ใส่เลขเข้าไว้ หรือเราจะระบุตัวเลขลงไปที่ตรงคำสั่งเลยก็ได้นะครับนะครับ แล้วก็พอจาก void setup เสร็จแล้วเนี่ย เราเราสั่งให้มันเป็น input หรือเป็น output เสร็จแล้ว เราก็สามารถสั่งให้มันแสดงผลด้วยด้วยคำสั่ง digital write นะ write เขียนเนี่ยนะครับ digital write แล้วก็ระบุขาลงไปว่า แอล อี ดี pin เป็นขาที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ให้สถานะเป็น high หรือเป็น low นะครับ ก็ว่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูในเครื่องกันเลยนะครับ ว่าหน้าตาโปรแกรมจะเป็นยังไงครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของโปรแกรม ไอ ดี อี ของ Arduino นะครับ พอเราเริ่มต้น ถ้าเราเริ่มใหม่เลยนะครับ ไม่มีโปรแกรมเก่าค้างไว้ กดไฟล์ New นะครับ มันขึ้นหน้าต่างใหม่ออกมาครับ อันนี้คือเปล่าๆเลย มันจะมี void setup ไว้ให้ แล้วก็ void loop ไว้ให้นะครับ เครื่องหมาย ขีดๆนี่นะครับ เป็นคำอธิบาย เพราะฉะนั้น ตัวที่อยู่หลังเครื่องหมายขีดๆตัวนี้ โปรแกรมจะไม่เอาไปคำนวณให้นะครับ เราก็เริ่มเลยนะครับจากตัวอย่าง เอาคำสั่งง่ายๆนะครับเราไม่ อันนี้ลบออกมาก่อนจะได้ไม่งง นะครับหลักๆก็จะมี void setup กับ void loop ตัวนี้จะมีการเปิดและปิดปีกกานะครับ เราก็ใส่โปรแกรมเข้าไปในระหว่างปีกกาของเขานี่นะครับ อ่ะ void setup void setup เราต้องการให้เป็น output นะครับเราก็ต้องระบุลงไปว่าเป็น output pin mode นะครับถ้าเราเขียนถูกต้องมันจะมีการเปลี่ยนสีนะครับแปลว่ามันตรงกับคำสั่งของมัน อันนี้มันจะมีตัวอักษรใหญ่ตัวอักษรเล็กแล้วก็ดูดีๆนะครับ แล้วก็เปิดวงเล็บ ไม่ใช่ เปิดวงเล็บ แอล อี ดี pin อันนี้คือเป็นขานะครับว่าเราจะให้เป็นขาอะไร อันนี้เราใช้ขาห้า หก เจ็ดนะ เราจะเปิด ขาห้านะครับ ให้เป็น output จบคำสั่งด้วยเครื่องหมาย ตัวนี้นะครับ เป็นข้างบนเป็นจุดแล้วข้างล่างเป็นลูกน้ำนะครับ แล้วก็ก๊อปมาเลยก็ได้ นะครับขาห้าขาหก ขาเจ็ดนะครับอันนี้เราเราไม่ได้ใช้วิธีการประกาศตัวแปร หรือเราจะใช้เป็นวิธีการประกาศตัวแปรไว้ก่อน void setup ก็ได้นะครับประกาศตัวแปรไว้แล้วก็ใส่ชื่อตัวแปรเข้าไปแทนตัวเลขตรงนี้แต่อันนี้ผมทำให้ดูง่ายนะครับ เราระบุตัวเลขลงไปเลยว่าเป็นขาอะไร นะครับ อ่าเราเราประกาศไว้แล้วสาม สามขานะครับมีขาห้าขาหกขาเจ็ดให้เป็น output ทั้งหมดเลยสามขานี้นะครับ ทีนี้เราก็ มาสั่งให้มันติดเราจะเอายังไงจะให้มันติดพร้อมกันเลยไหม เอาเป็นว่าให้มันค่อยๆติดทีละดวงนะครับ โดยมีการหน่วงเวลา เพื่อที่เราจะได้เห็นว่าเอ๊ะเราเขียนถูกต้องไหมนะครับ อ่ะเริ่มเริ่มจากขาห้าก่อน ค่อยๆติดแล้วก็ค่อยๆดับของมันเอง เราจะยังไม่มีการเช็คสถานะอะไรนะครับเพราะเรายังไม่ถึงคำสั่ง if เอาแค่ให้มันแสดงอย่างเดียวไม่มีการเช็ค input คำสั่งก็ ใน void void setup เนี่ยอย่างที่เคยกล่าวไว้แล้วว่ามันจะทำงานครั้งเดียวพอ start โปรแกรมเสร็จปั๊บ มันจะทำการ ทำคำสั่งใน void setup ก่อนนะครับก็คือคำสั่ง pin mode มันเหมือนการจองขาครับของอุปกรณ์ว่า ให้ขาห้าเป็น output นะขาหกเป็น output ขาเจ็ดเป็น output นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นมันจะมาทำที่ void loop นะครับ void loop เมื่อทำจากคำสั่งแรกไปจนถึงคำสั่งสุดท้ายแล้ว ก็จะวนกลับมาทำคำสั่งแรกใหม่ก็คือเป็นคำสั่งของ void loop นะ void setup จะไม่ทำแล้วยกเว้นว่ามีการปิดเครื่องแล้วก็เปิดใหม่นะครับ digital write นะครับแล้วก็พิมพ์ลงไป W ตัวใหญ่นะครับ R I T E นะครับถูกต้องปั๊บมันจะเปลี่ยนสีนะครับนี่คือเราเราคีย์ถูกต้องนะ แอล อี ดี pin นะครับ อันนี้เราก็ระบุเลขลงไปสมมุติว่าเป็นขาห้านะ แล้วก็ใส่ลูกน้ำ นะครับแล้วก็กำหนดสถานะให้นะครับ H I G H มันก็จะเปลี่ยนสีนะครับ ปิดวงเล็บ แล้วก็จบคำสั่งด้วย เครื่องหมายตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำการ delay นิดหนึ่งเพราะว่าถ้าเราไม่ delay เกิดเราก๊อปลงมาปั๊บเปิดขาห้าขาหกขาเจ็ดมันติดพร้อมกันเลยนะฮะ คือตาเราไม่สามารถจะแยกได้ว่าอันไหนติดก่อนอันไหนติดหลังเพราะว่ามันเร็วมาก ถ้าเราจะให้มัน เห็นได้ว่าค่อยๆติดทีละดวงเราต้อง delay เพราะฉะนั้นตอนนี้จะมีคำสั่งเพิ่มขึ้นมานะคือคำสั่ง delay นะครับสอง สองอย่างแล้วนะ มีคำสั่ง write digital write กับ delay นะครับ delay ก็ได้ใช้บ่อยนะครับ L A Y นะครับ delay เราก็ วงเล็บใส่จำนวนที่จะให้ delay สมมติว่าเป็น ห้าร้อยแล้วกันนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเร็วเกินไปหรือเปล่าลองเทสดูก่อน จบคำสั่งด้วยเครื่องหมายตัวนี้เหมือนกัน คราวนี้ถ้าเราจะ เขียนคำอธิบายนะครับ เราก็ใส่ slash slash เข้าไป หลังเครื่องหมาย slash slash นี้ เครื่องจะไม่ ไม่นำไปประมวลผลนะครับเพราะว่ามันเป็นการอธิบายไม่ใช่คำสั่งนะครับ เราก็พิมพ์ไปเลยนะครับ การประกาศขานะครับ output นะครับ เวลาเรากลับเข้ามาดูเราก็จะรู้ว่าโอ้บรรทัดนี้เราเขียนอะไรไว้นะครับไม่งั้นเราก็งง slash slash นะครับ ถ้าเราลืมใส่ slash slash เครื่องจะเข้าใจว่าเป็นคำสั่งนะครับแล้วเวลาประมวลผลก็จะผิดพลาดเพราะว่า ไม่มีคำสั่งนี้อยู่ อันนี้คือคำสั่ง ให้ แอล อี ดี ติดนะครับ อันนี้หน่วงเวลานะครับ ครับหลังจากหน่วงเวลาเสร็จปั๊บเราก็ ก๊อปมาเลยก็ได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนขานะครับ เป็นขาหก เป็นขาเจ็ดนะครับ แต่ ตัวนี้เราจะลองใช้ สถานะทางตัวเลขดูว่า มันจะทำงานไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดู เราลองใส่เลขหนึ่งลงไป ใส่เป็นหนึ่งลงไปนะครับ ว่ามัน มันจะทำงานได้ไหม เสร็จแล้วเราก็ ก๊อปตัวนี้มาอีกนะครับ เพื่อที่จะให้มันไล่ปิด มันเปิดแล้วก็ให้มันไล่ปิด ขาห้าขาหกขาเจ็ด สถานะ High ตัวนี้เราก็เปลี่ยนเป็น Low นะครับ เพราะว่ามันจะได้ปิด L O W L O W นะครับ เป็นอักษรตัวใหญ่ทั้งหมด เมื่อกี้พิมพ์ผิดมันจะไม่เปลี่ยนสีนะ พอเราพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกต้อง มันจะเปลี่ยนสีนะครับ อันนี้ต้องแก้เป็นดับนะครับ ตรงขาเจ็ดเราจะใช้เป็นตัวเลขเหมือนกันนะครับ ใช้เป็นศูนย์นะครับ ดูว่ามันจะทำงานได้ไหม อ่ะสำหรับการดีเลย์นะครับ หนึ่งพัน เท่ากับหนึ่งวินาทีนะครับ หนึ่งพัน หรือ หนึ่งพัน millisec ก็คือหนึ่งวินาที เพราะฉะนั้นห้าร้อยน่าจะ เร็วเกินไป เอาเป็น ห้าพัน แล้วกันนะครับ เพราะนั้นเราก็ ใส่เข้าไป ห้าพัน อ่ะ พอมาถึงปั๊บเนี่ย พอเราสตาร์ทโปรแกรมใช่ไหมครับ อ่า เครื่องก็จะทำการประกาศขาก่อนว่า มีขาห้าขาหกขาเจ็ดนะ ที่เป็น output แล้วก็ ทำการกำหนดสถานะ High ให้กับขาห้านะครับ แล้วก็หน่วงเวลา ห้า วินาที นะครับ แล้วก็กำหนดให้ขาหกเป็น High นะครับ แล้วก็หน่วงเวลา ห้า วินาที แล้วก็ขาเจ็ดเป็น High แต่ไอ้ขาเจ็ดเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูว่ามันทำงานได้หรือไม่ได้นะครับ เพราะว่า ในหนังสือเนี่ยเขาให้เป็น High กับ Low นะครับ แต่จากที่ผมเรียนทาง Assembly นะ มันสามารถที่กำหนดเป็นตัวเลขได้ด้วย เดี๋ยวเราเดี๋ยวลองดูว่ามันจะได้ไหมนะครับ เพราะว่าถ้าได้เราก็สามารถนำค่าตัวเลข สมมติเรารับจากปุ่มเนี่ย <coughs> เราไม่ต้องใช้คำสั่ง if เราเอาค่าที่ได้ มาสั่งให้มันแสดงผลได้เลย ถ้าไม่งั้นเราก็ต้อง ถ้าตัวนี้ ไม่แสดงผลนะครับ ที่ขาเจ็ดไม่แสดงผล เราก็ต้องมา ศึกษาคำสั่ง if ก่อนที่จะรับ input เข้าไปนะครับ เพราะว่าการแปล จาก input ไปที่ output ต้องอาศัยคำสั่ง if นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันสามารถส่ง หมายเลขตัวนี้ให้เป็น output ได้เลย ก็เดี๋ยวเรามาศึกษาการรับ การรับ จากปุ่มเข้ามาก่อนนะครับ ในส่วนของ input อ่ะ มันก็จะทำการติดขาห้าติดนะครับ ขาหกติด ขาเจ็ดติด ในขณะที่ขาห้า หกก็ยังติดอยู่ ก็คือมันจะค่อยๆติดไล่ไปนะครับ จากหนึ่งดวงเป็นสองดวงเป็นสามดวงนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะค่อยๆดับไปนะครับ หลอดที่ห้าก็จะดับก่อน หลอดที่หกดับ หลอดที่เจ็ดดับนะครับ พอดับเสร็จปั๊บ พอมาถึงเครื่องหมายปีกกาตัวนี้ปั๊บ มันก็จะวนกลับ ขึ้นมาใหม่นะครับ ตรงนี้มาเริ่มใหม่ก็คือติดใหม่ ขาห้า ขาหก ขาเจ็ดติดใหม่ แล้วก็ขาห้า ขาหก ขาเจ็ดดับใหม่ วนอยู่อย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ โอเค ครับสำหรับ การอัปโหลดนะครับ การอัปโหลดแล้วก็ทำการเชื่อมต่อ เชื่อมต่อบอร์ดเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ โดยสาย ยู เอส บี อ่าเมื่อกี้เราเสียบแล้ว พอเสียบปั๊บ มันก็จะมีเสียงนะครับ ไปที่ Tool นะครับ กำหนดชนิดของบอร์ดนะครับ Arduino Arduino Nano นะครับ ถูกต้องแล้ว แล้วก็ เอ ที Mega สามสองแปด นะครับ ถ้าเราใช้บอร์ด หนึ่งหกแปด แล้วก็มาเลือกที่ หนึ่งหกแปด พอร์ตนะครับ ตอนนี้ เครื่องโชว์ที่พอร์ต คอม ห้า นะครับ นี่คือโปรแกรมที่เราเขียนเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการกดอัปโหลดนี่ฮะ มันจะขึ้นอัปโหลดเห็นไหมครับ กดปั๊บ ครับตัวนี้ก็แสดงสถานะว่ากำลังอัปโหลด อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีการแจ้ง error อะไรนะครับ ครับทีนี้เราก็มาดูที่บอร์ดนะครับก่อนอื่นเราก็เสียบสาย ยู เอส บี เข้าไปนะครับ ทำการกดอัปโหลดนะครับ อพออัปโหลดปั๊บ แอล อี ดี อ่าพออัปโหลดเสร็จปั๊บโปรแกรมก็เริ่มทำงานเลยนะครับเห็นหลอด แอล อี ดี ตัวล่างไหมฮะ ห้า หก เจ็ดอ่าทำงานนะครับ แสดงว่า ตัวห้า หก แสดงสถานะ output ด้วยคำสั่ง high นะครับ ส่วนตัวเจ็ดใช้ logic หนึ่งนะครับ ตอนดับดับไหม ดับเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นห้ากับหก ดับหลอด แอล อี ดี ด้วยสถานะ low นะครับ ส่วนขาเจ็ดเราดับด้วย logic ศูนย์นะครับคือเลขศูนย์ เพราะฉะนั้นเลขศูนย์กับเลขหนึ่งก็สามารถทำงานได้เหมือนกับ high กับ low เหมือนกันเราจะใช้ตัวไหนก็ได้นะครับ มันก็จะหน่วงห้าวิ สอง สาม สี่ ห้านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะโอเคครับ ทีนี้เราเราจะลองเปลี่ยน การ delay ใหม่นะครับ เมื่อสักครู่เราเราหน่วงกันที่ห้า millisec นะเราลองเปลี่ยนเป็น เมื่อกี้ ห้าพัน เราเปลี่ยนเป็นห้าร้อยนะครับ แล้วเราก็กดอัปโหลดเลยนะครับ อันนี้ผมอัปโหลดเข้าไปใหม่แล้วนะครับ นะฮะว่ามันจะเร็วขึ้น เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับ ทีนี้ลองเปลี่ยนจากห้าร้อยเป็นห้าสิบนะครับ เป็นห้าสิบ millisec ทำการอัปโหลดลงไปแล้ว ครับ ก็แสดงว่าคำสั่งทั้งหมดที่เราเขียนมาใช้ได้นะครับ แล้วก็การแสดงสถานะ แทนที่จะเป็นคำสั่ง high กับ low อย่างเดียวนะครับ สถานะศูนย์กับหนึ่งก็สามารถทำงานได้เหมือนกัน โอเคครับ ก็ขอจบ นะครับการอธิบายเรื่องคำสั่ง ไว้นะครับ คือคำสั่ง output ทางขาดิจิตอล เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ